สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับหลวงพ่อทวดย้อนยุคเลขใต้ฐานนะครับเนื้อนวโลหะ หรือนะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า พิมพ์เบตงนะครับผมเลขใต้ฐาน ก็เป็นกล่องผ้าไหม สีเขียวอย่างดีนะครับผม นี่นะครับองค์นี้หมายเลขเนี่ย897เป็นเลขที่ผมชอบนะครับแล้วก็เก็บไว้นานแล้วด้วยนะครับถ้าเป็นเลข789 987เนี่ยเขาเรียกว่าเลขมังกรนะครับอันนี้ก็สลับนิดหน่อยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเลขกำลังสูงนะครับผมก็เลย เก็บไว้เป็นปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะตัดสินใจเอามาลงนะครับเพราะว่าเลขดีนะครับอันนี้ รุ่นนี้นะครับนี่ หลวงพ่อทวดย้อนยุควัดช้างให้16 ตุลาคม พ.ศ. 2542 พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับรุ่นย้อนยุคนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษของทางวัดเลยนะครับ เดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับ พระเนี่ยเป็นพระรูปหล่อนะครับ กล่องบุสักหลาดสีเขียวยังดีนะครับ พระเป็นพระรูปหล่อนะครับ พิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่า ฐานเบตงนะครับ หรือเรียกว่าฐานเบตง พระเนี่ยเขาจะตอกเลขนะครับ พระเบตงปี05เนี่ยราคาหลักล้านนะครับเนื้อนวโลหะนะครับ ก็รุ่นแรกเนี่ย <coughs> รุ่นแรกเขาสร้าง999องค์นะครับ รุ่นที่2นะครับเบตงอันนี้นะครับ เบตงรุ่นย้อนยุคอันนี้นะครับก็สร้าง999องค์เช่นกันนะครับผม สร้างเท่ากันเลยนะครับ999องค์เหมือนกันนะครับผม และที่สำคัญนะครับคือ เขานะครับใช้ พิมพ์เบตงรุ่นแรกปี05นะครับมาถอดพิมพ์นะครับผมเอาพระมาถอดพิมพ์แล้วก็ถ้าทำเป็นพระเบตงรุ่นนี้นะครับแล้วก็ได้นำก้านช่อชนวนเก่าของเบตงปี05เนี่ย มาหล่อ เป็นพระรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้มวลสารเก่านะครับผมก้านช่อชนวนเก่ามา พระเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆจะสังเกตว่า พระเป็นพระปี42ทำไม เนื้อหาถึง จัดจ้านนะครับทำไมถึงเนื้อจัดแบบนี้ เพราะว่าเขาใช้โลหะเก่าปี05มาหล่อนั่นเองนะครับผม ก็คือช่อชนวนของเบตงรุ่นแรกนะครับ นำมาหล่อเป็น เบตงรุ่นย้อนยุคปีพ.ศ. 2542 นะครับพระรุ่นนี้มี ในสารระบบวัดช้างให้แบบชัวร์ๆ 100% นะครับเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปแขวนเนี่ยเรียกได้ว่าสบายใจได้เลยนะครับผม เป็นของดีนะครับรุ่นนี้ สร้างน้อยนะครับเพียง999องค์เท่านั้น นี่นะครับ มีคราบเบ้าคราบอะไรเดิมๆนะครับนี่ คลาสสิกนะครับเนื้อเนี่ยตรงนี้จัดแดงเลยนะครับผม ดูฝั่งนี้นะครับ เนื้อเขาจัดดีนะครับ ด้านหน้าด้านข้างสองข้าง เนื้อจัดมาก ด้านหลังนะครับ พาเลขกำลังสูงนะครับอันนี้ผมเลยเก็บไว้นานแล้วนะครับเนี่ย ที่ใต้ฐานรันเลขอาราบิกเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับองค์นี้เลข897มีการต่อโค้ด2ที่นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเขาได้เจาะรูนะครับ แล้วนำผงว่านปีพ.ศ. 2497 รุ่นแรกที่แตกหักนะครับมาบรรจุ เป็นอันนี้นะครับผม มวลสารสำคัญเลยนะครับ ผงว่าน97ชัวร์ๆนะครับผมรุ่นนี้สร้างน้อย999องค์เท่านั้นนะครับ เลขก็สวยนะครับอุดผง97ชนวนเก่าเบตง05นะครับพระรุ่นนี้เรียกได้ว่าแขวนแทนเบตงรุ่นแรกได้เลยนะครับแต่ราคาเนี่ยผมบอกเลยนะครับห่างกันลิบโลกนะครับผม นี่เบตงรุ่นนี้ชัวร์ๆนะครับสบายใจได้ ว่ามีสร้างอย่างแน่นอนนะครับ น่าเก็บมากนะครับรุ่นนี้ เพราะว่า Limited Edition นะครับสร้างเพียง999องค์เท่านั้นนะครับผมเนื้อนวะเนื้อเงินก็999องค์นะครับมีเนื้อทองคำด้วยนะครับรุ่นนี้ มีด้วยกัน3เนื้อนะครับผม องค์นี้เลขสวยนะครับ897ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไปที่ 9,900 บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ